คาถามหาลาภหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก แห่งวัดตะโก หลวงพ่อรวยปาสาธิโก เป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่สืบต่อพุทธคุณด้านต่างๆ จากหลวงพ่อชื่นและหลวงพ่อกลั่น คาถามหาลาภนี้หากสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม จะช่วยเสริมขวัญและกำลังใจให้มีชีวิตที่มีแต่ความเจริญ โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบธุรกิจการค้า จะเป็นเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภและค้าขายร่ำรวย ควรสวดพระคาถานี้ในตอนเช้าก่อนออกจากบ้านไปค้าขาย 3 หรือ 5 จบ และช่วงก่อนนอนอีก 3 หรือ 5 จบตามกำลังศรัทธา พระคาถาเริ่มโดยตั้งนะโม3จบ จากนั้นจึงว่า นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง